สวัสดีค่ะพบกับเกต Greet Grad Channel
ขับต่อไปบนถนนทรงธรรมอีก 800 เมตร
วันนี้น้องเกตอยู่ที่วัดนะคะแต่ตอนนี้ออกจากวัดแล้ว
วัดอะไรคะ
วั
วัดทรงธรรม
ดทรงธรรมค่ะ ก็จะได้ไปหยอดเหรียญไปทำพุทธ
ทำบุญลงศพด้วย
ทำ
ไหว้ใครคะ สีแดงๆเมื่อกี้นี่อะไร
ไหว้
ท่านท้าวอะไรคะ
ท่านท้าวเวสค่ะ
เวสสุวรรณเก่งมากเลย
ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ
อ่ะ
โอ้
แล้วต่อไปเราจะทำอะไรโชว์เพื่อนๆคะ
ปี เราจะมาเล่นสไลเดอร์บี้โรจิจิเกต
นี่นะคะ
และจิจิเกตก็จะออก
ไม่ได้ เปิดให้เขาดู นี่นะคะสไลเดอร์สำหรับน้องเกดค่ะ
งั้นน้องเกตปีน น้องเกตก็จะปีนไปข้างหลังว่า
ค่ะ
เกือบจะล้มเลยค่ะ หลังจากก็ แล้วก็กัดลงมาแล้วก็
โอ้โห
อันนี้ลื่นอันนี้แบบไม่ลื่นค่ะ
อันนี้คืออันตรายนะคะ เด็กๆไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อขับรถช้าอยู่นะคะ
นั่น
พอรถเพิ่งออก น้องเกดก็เลยเล่นสไลเดอร์ก่อน เดี๋ยวน้องเกดจะนั่งกับพี่นะคะ
แล้วก็เพราะว่าน้องเกตตัวใหญ่ด้วยค่ะดูนี่
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนทรงธรรม
โอ้โหชนแล้วค่ะ
เกตก็เลยต้องเดินแบบนี้เฮ้ย ตอนโค้งต้องหยุดนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ยังไม่โค้ง
เดี๋ยวพอออกนอกซอยแล้วนั่งนิ่งนะคะ
โอเคค่ะ
ไม่ง่วงเหรอคะลูก
ไม่ง่วงค่ะป๊าปี เว้ย ไหลเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนตอนนี้น้องเกต
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนทรงธรรม
เพื่อนเพื่อนถ้าเกิดเรา นี่น้องเกดมีของให้ดู อันนี้คือปลาฉลามงับงับ แล้วก็จะมากินกัน
มันคืออะไร candy ค่ะ
แคนดี้โอ้ย
100 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระราชวีระยา
ผมหลุดแล้วค่ะ เด็กหลุดแล้ว
แล้วมันอร่อยด้วยค่ะเป็นรสบลูเบอร์รี่ค่ะ
ภรณ์
งั้นเราไปเล่นสไลเดอร์อันอีกครั้งหนึ่งนะคะไปแล้วนะคะ ว้าย แล้วก็จะปีนมาก็ต้องกระดุกกระดุก ว้าย เกือบจะล้มค่ะ แล้วเพื่อนๆพอเวลาเหยียบใช่ไหมคะไม่ใช่เหยียบแบบตรงนี้นะคะเดี๋ยว
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ไหลลงมาแบบนี้แล้วเราก็ต้องเหยียบตรงนี้นะ เท้าว้า ไหลลงไปอีก ลงมาแล้วค่ะหลังจากนั้นก็ สไลเดอร์ลงไป เฮ้ย เดี๋ยวเอาบอกใหม่ค่ะ แป๊บนึงเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเมื่อกี้บอกเลื่อนแบบนี้ค่ะ
เริ่มต้นใหม่
เกือบจะตกพูดจริงนะคะ ใช่ไหมคะ ก็ไปชมกัน ว้าว อันนี้
โอเคค่ะ ให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้ดูนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกริ๊งกริ๊ง
ที่ช่อง
ที่ช่อง Get Greet Grad Channel บ๊ายบาย